คุณเคยไหมครับ ที่รอข้อความ รอสายโทรกลับ หรือรอคำอธิบายจากใครบางคน จนสุดท้ายสิ่งที่ได้กลับมาคือความเงียบ ความเงียบที่บอกว่าเขาเลือกจะไม่พูดอะไร ความเงียบที่บอกว่าคุณอาจไม่สำคัญพอ ความเงียบที่บอกว่ามันจบแล้ว แม้ไม่มีคำพูด แต่มันคือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดแล้ว เราอาจเจ็บ อาจไม่เข้าใจ แต่บางทีการไม่ตอบกลับก็คือคำตอบในตัวมันเอง เพราะถ้าใครสักคนอยากอยู่กับเรา เขาจะหาทางติดต่อ เขาจะอธิบาย เขาจะไม่ปล่อยให้เราสงสัยอยู่ฝ่ายเดียว ดังนั้น ถ้าตอนนี้คุณกำลังรอใครสักคนที่เงียบไป ลองบอกตัวเองว่า คุณไม่จำเป็นต้องรอคำตอบจากคนที่เลือกจะไม่ให้มัน บางครั้งการเงียบหายของเขาก็คือเสียงที่ดังพอแล้ว นี้คือพูดในใจ และตรงนี้มีคนฟังอยู่เสมอ